ค่ะวันนี้นะคะพบกับปาเจโร่รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ MITSUBISHI PAJERO SPORT นะคะ 3.0 V6 GT ปี 2012 นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับน้องเจี๊ยบล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้น้องเจี๊ยบจะแนะนำรถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ MITSUBISHI PAJERO SPORT V6 นะคะ เครื่อง 3.0 นะคะ ปี 2012 นะคะ น้องผ่อนเบาๆอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะคะทุกคนมาดูกันค่ะว่ากระจังหน้าน้องได้อะไรนะคะ กระจังหน้าน้องจะเป็นลายขวางนะคะ สีโครเมียมนะคะ พร้อมโลโก้น้องนะคะ เป็นโลโก้ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ข้างล่างนะคะจะเป็นที่ระบายของรังแบบรังผึ้งนะคะ ของน้องออกมาโดดเด่นมากสวยงามมากนะคะ ตัวไฟน้องจะเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะคะ Daytime นะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นที่ปัด ฉีดน้ำล้างไฟอะค่ะ ถ้าเกิดว่าไฟเราเป็นสีหมอง หรือว่ามีอะไรกระเด็นใส่กด น้องเป็นที่ฉีดน้ำแล้วก็ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าตัวเครื่องข้างในน้องเป็นยังไงเนาะ ใครมาไม่ถูกยังไงติดต่อเข้ามาที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ได้นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ8โมงครึ่งถึง6โมงเย็นนะคะอ่ะตัวเครื่องน้องนะคะจะเป็น V6 นะคะ 3.0 นะคะ เครื่องน้องในสภาพ เอี่ยมเลยนะคะ ทุกคน แบตจะเป็นแบตลูกใหม่นะคะ เม็ดอาร์ค ของน้องยังอยู่ครบนะคะ ทุกคนน็อตนะคะ ไม่มีการแกะนะคะ เพราะว่ารถเราไม่มีการชนการจมน้ำนะคะ อยู่ในสภาพ สวยงามมากเลยค่ะ ส่วนฝากระโปรงข้างบนนะคะ เม็ดอาร์คน้องยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ของน้องเดิมๆมาเลยนะคะ เราไม่มีการเปลี่ยนเพราะว่า ไม่มีการจมน้ำเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูในตัว น้องได้ล้ออะไรนะคะ ของน้องนะคะจะเป็นล้อแม็กจากโรงงานทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ สภาพใหม่เลยนะคะ ทุกคน ของน้องตรงนี้จะเป็นขอบ 17 นะคะ ทั้ง 4 ล้อเป็นจากล้อแม็กจากโรงงานเลยนะคะ ทุกคนอ่ะตัวนี้นะคะจะเป็น V6 นะคะ รุ่นของน้องนะคะ เป็น Mitsubishi Pajero นะคะสปอร์ตรถครอบครัวนะคะ ส่วน กระจกนะคะ กระจกจะเป็นกระจกครอบโครเมียมนะทุกคนพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ของน้องมาดีไซน์สวยงามมากค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นบันไดนะคะสำหรับรถครอบครัวก็คือใครที่ สำหรับเด็กอะค่ะทุกคนก้าวขึ้นได้นะคะ ส่วน ตัวจับนะคะ อันนี้ตัวจับทั้ง 4 ด้านจะเป็น ปาเจโร่สปอร์ตนะคะ จากโรงงานนะคะ สีโครเมียมทั้ง 4 มุมนะคะ ส่วนตัวข้างบนนะคะ จะเป็นตัวกันฝนนะคะ ไม่มีน้ำเข้าแน่นอนค่ะทุกคน กันแดดกันฝนได้นะอ่ะ มาดูตัวเครื่องน้องค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 ด้านนะคะ ตัวนี้จะมีล็อกนะคะ ล็อกจากคนขับได้เลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะทุกคน ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัย power นะคะ ตัวน้องตรงนี้จะเป็นเบนซินนะคะ ทุกคน เกียร์ออโต้นะคะ มี น้องจะเป็นจอน้องจะเป็น touch screen ได้เลยทุกคนนะ เชื่อมต่อนะคะ จะมีหน้าแล้วก็มีข้างหลังนะคะ ให้คนที่นั่งข้างหลังอะมองเห็นได้ทุกคน ตอบโจทย์มากเลยกับการ เป็นรถครอบครัวท่องเที่ยวสำหรับเด็กเลยนะคะ เนี่ย จอน้องๆ เชื่อน้องๆ ชอบมาก ตรงนี้จะเป็นตัวปรับ manual นะคะ ทุกคน ปรับง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากเกียร์ออโต้นะคะ จอตรงนี้ touch screen ได้เลยนะ ตอบโจทย์มากค่ะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูข้างหลังน้องกันว่า ส่วนด้านคนนั่งนะคะ ทุกคนอ่ะ กว้างมากเลยนะคะ กว้างมากรถครอบครัวตัวนี้ตอบโจทย์มากเลย น้องอยู่ในสภาพสวยงามมากค่ะ ทุกคน กว้างค่ะ กว้างกว้าง ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อได้ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์หรือว่าน้องเจี๊ยบนะคะ 0626816996 นะคะ ทุกคน ร้านเราจะตั้งอยู่ถนนเลียบวารีนะคะ ติดถนนใหญ่นะคะ อยู่ระหว่างซอย 30 กับ 32 นะคะไฟน้องนะคะ ตัวนี้จะเป็นดีไซน์สปอร์ตเลยทุกคน สวยงามมาก ขอบนะคะ จะเป็นขอบ สีโครเมียมนะคะ ดีไซน์สวยงามมากค่ะ ตรงนี้จะมีกล้องหลังด้วยค่ะทุกคน กล้องหลังเวลาถอยเวลาอะไรนะ จะมองเห็นนะคะ ตอบโจทย์ครอบครัวนะคะ มาดูกันค่ะว่า ข้างหลัง มาดูกันค่ะ ข้างหลังน้องนะคะ สามารถพับเบาะได้นะคะ ทุกคน สามารถพับเบาะได้นะ พับเบาะเก็บของนะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของนะคะ ทุกคน เก็บของเก็บอะไร เก็บเครื่องมือที่เราจะใช้ในการเดินทางได้นะคะ อันนี้ก็พับได้นะคะ ตั้งได้นะคะ สามารถเก็บของได้เลย เป็นรถครอบครัว7ที่นั่งนะคะ มาดูกัน <laughs> ขอโทษค่ะทุกคน นะคะล้อน้องนะคะ ข้างหลังน้องเนี่ยจะเป็นปาเจโร่สปอร์ตเลยนะคะ สวยงามค่ะ ตอบโจทย์น้องราคาไม่แพงค่ะ อยู่ผ่อนเดือนละ 7,000 นะคะทุกคน นี่นะคะ ที่เหยียบเราจะมีทั้งสองฝั่งนะคะ ที่เหยียบของเราจะมีทั้งสองฝั่งนะคะ ที่จับปาเจโร่สปอร์ตทั้ง 4 ด้านนะคะ ทุกคน สีโครเมียม เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องนะคะ รุ่นน้อง V6 นะคะปาเจโร่นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ 8:30 ถึง 6 โมงเย็นนะคะ เปิดทุกวันทำการนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่น้องเจี๊ยบนะคะ 062-681-6996 ค่ะ หรือจะ add ไลน์มาที่เบอร์เดียวกันได้เลยนะคะ 0661816996 นะคะ ติดต่อน้องเจี๊ยบได้ที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ ใครที่อยากจะ ให้น้องเจี๊ยบรีวิวรถรุ่นอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคน ยังไงวันนี้น้องเจี๊ยบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย